เดี๋ยวผมกลับไปดูที่หอนะครับ
ธัมมา นุภาเวนะ สังฆา นุภาเวนะ ศีลา นุภาเวนะ ยาคา นุภาเวนะ เทวตา นุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง อินนังรัตนานัง นุภาเวนะ จตุรสีติสหัสสะ ธรรมขันธา นุภาเวนะ ปิตกัตตวานุภาเวนะ ชินสาวกา นุภาเวนะ สัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัทวา สัพเพเตทุนิมิตา สัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฏโกธนวัฏโก สิริวัฏโก ยาสวัฏโก ภาลวัฏโก วนวัฏโก ทุกขวัฏโกโหตุสัพพทา อายุวันโนสุขังพลัง
นี่แต่ก็ขอถ่ายรูปสักรูปนะ